สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงสุนิสาจินดาศรีค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงศิรพัฒน์ว่องไวดีค่ะ
วันนี้พวกเราจะมานำเสนอเรื่องความรู้อาหารคอลลาเจนสูงเพื่อผิวสวยค่ะ ข้อที่ 1 มะพร้าวช่วยให้ฮอร์โมนเอสโตรเจนในมะพร้าวมีส่วนช่วยสร้างอีลาสตินและคอลลาเจนที่ช่วยให้ผิวกระชับยืดหยุ่นค่ะ
ข้อ 2 เห็ดช่วยให้เห็ดแทบทุกชนิดมีโปรตีนและสารต้านอนุมูลอิสระที่ช่วยในการสร้างคอลลาเจนให้ผิวและชะลอริ้วรอย
ข้อที่ 3 สาหร่ายทะเลช่วยให้มีไฮยาลูโรนิกที่ทำให้เกิดคอลลาเจนในสาหร่ายทะเล ใครอยากผิวผ่องพลาดไม่ได้
4 วิตามินช่วยให้เพื่อกระตุ้นการผลิตคอลลาเจนและเสริมความแข็งแรงของเซลล์ผิวจึงควรกินผลไม้ที่มีวิตามินซีควบคู่กัน
ข้อที่ 5 คารักช็อกโกแลตช่วยให้ภายในคาช็อกโกแลตมีสารต้านอนุมูลอิสระที่เพียงพอต่อการสร้างคอลลาเจนและชะลอริ้วรอยแห่งวัยได้ ป.5 ขอขอบคุณค่ะ